你们好，欢迎来到ปายภาษาจีน official นะคะ今天我来做菜。
วันนี้ปายภาษาจีน official จะมารีวิวไส้กรอก AFM นะคะ ไส้กรอกของ AFM มีหลายรสชาตินะคะ ทั้งไส้กรอกไก่สอดไส้ข้าวเหนียว แล้วก็ ไส้กรอกไก่หนังกรุบกรอบ แล้วก็ไส้กรอก ไก่สอดไส้ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วไส้กรอกไก่สอดไส้ชีสเยิ้มๆก็ไส้กรอกรมควันสอดไส้ชีสของ AFM นะคะ ชีสเยอะมาก เวลาคุณแม่บ้านไปแมคโครนะคะ อย่าลืมไปซื้อไส้กรอกไก่สอดไส้ชีสไก่รมควันของ AFM แล้วก็ ไส้กรอกไก่ชีสสอดไส้ชีสหนังกรอบ แล้วก็ ไส้กรอกไก่ AFM ไส้ ซอสมะเขือเทศนะคะ โอ้แล้วก็ มีแบบไก่รมควันแล้วก็แหนมไก่แท่งนะคะ แล้วก็ไส้กรอกไก่แบบหนังกรอบกรอบแล้วก็ชีสแน่นๆเยิ้มๆเลยนะคะ ยำก็ได้ต้มก็ดีนะคะ แหนมไก่แท่งก็อร่อยนะคะ มีหลากหลายเมนู ทอดก็ได้ มีไส้กรอก ไส้มะเขือเทศแล้วก็สอดไส้ชีสนะคะ ทอดร้อนๆนะคะ
โอ้ยชีสเยิ้มแล้ว หนูไม่ชอบกินหรอก
ถ้าเป็นแบบทอดแนะนำสองตัวนี้เลยนะคะ ทั้งไส้กรอกไก่ชีสแล้วก็ไส้กรอกซอสมะเขือเทศร้อนๆนะคะไส้ทะลักทะลัก
กลัวกลัวน้ำมันกระเด็น
นี่คือไส้กรอกทอดนะคะ เป็นรสชาติแบบไส้ไส้ชีสนะคะ ของ AFM นะ คือไส้กรอกไก่นะคะ เป็นรสชาติข้างในสอดไส้ซอสมะเขือเทศนะคะ
ไส้กรอกไก่ชีสไส้มันก็ได้ทะลักแบบนี้นะคะ เวลาจิ้มซอสมะเขือเทศอร่อยมากเลยค่ะ
ร้อนอยู่อ่ะ เฮ้ย น่ากินนะยกนิ้วหน่อย อร่อยยกนิ้ว เอ้ย อืมโอ้โหดูชีสดิ เอ้ยไหลไหลไหล ชีสไหล นี่มัน จริงๆก่อน
เออมันชอบไล่รถไปดู
อืม บอกแม่ดิอืม เบื่อก็เบื่อไม่ใช่หมาแล้ว นั่งงี้ นั่งงี้
อร่อยไหมคะ โอ้
อืม AFM นะคะ
กินแล้วแข็งแรงไหมคะ อิ่มไหม กินแล้วอิ่มไหมคะ
ไงแข็งแรงทำไงไหนแข็งแรงทำไง
โอ้
<laughs> กินแล้วก็ฉลาดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้
อ่ะให้พอเลยไหมอ่ะเดี๋ยวเอา
อืมดีดี
อืมวันนี้อร่อยมีประโยชน์ กัดบ้านติดยาง อ่ะ
ทำมันกี่อย่าง
โอ้โห
ไม่ตักอะไรตั้งได้
ไปเอาเดี๋ยวเอา ทิชชู่มา อ้าว ถือก่อน เนี่ยชีสอร่อยกินดิ อืม เป็นไง ฟิน ฟินเลย ฟิน อ่า เออ เขาบอกว่ากินไส้กรอกแข็งแรงจังเลย บอกปายด้วยดิ
ฮะพูดอะไรอ่ะ กันมา
อร่อย
เมนูเช้าๆวันนี้เรามีเสนอไก่แผ่นรมควันและไส้กรอก ไก่ชีสและไส้กรอกหนังกรอบจากแบรนด์ AFM นะคะ แล้วก็ไส้กรอกชีส สาวๆคนไหนไม่มีเวลาก็นำเข้าไมโครเวฟเลยนะคะ อุ่นให้ร้อนเลยนะ แล้วก็พร้อมทานได้เลยค่ะ ใครกำลังเตรียมอาหารเย็นเรามีเสนอไส้กรอกไก่รมควัน แล้วก็ไส้กรอก ไก่แบบหนังกรอบ แล้วก็ไส้กรอกชีส แล้วก็หนังไก่กรอบกรุบ มาทำเมนูสุกี้ไส้กรอกรวมกันดีกว่าค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ไส้กรอกจากแบรนด์ AFM ลงไปนะคะ อันนี้ใช้ไส้กรอกชีส ใส่ลงไปเลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ หรือที่ใครจะทำแหนมไก่แท่งเอาไปยำก็ได้นะคะ ไส้กรอกหนังไก่อบชีส หนังกรอบกรุบใส่ลงไปเลยค่ะ ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็รอให้ไส้กรอกชีส ชีสมันละลายก่อนนะคะ หรือใครจะทอดก็แนะนำเป็นไส้กรอกหนังไก่กรอบลมควันนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็ใส่ ไก่แฮมรมควัน แผ่นๆใหญ่ๆเน้นๆเลยนะคะ ใส่ลงไปเยิ้มๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไส้กรอกของ AFM มีให้เลือกให้หลากหลายนะคะ ทั้งไส้กรอกลมควัน ทั้งไส้กรอกชีส ไส้กรอก แผ่น แล้วก็ ข้าวเหนียวไก่ไส้กรอก ไส้กรอกไก่ AFM แบบหนังกรอบแบบไม่มีชีส หรือไม่ก็อีกหลายหลากหลายเมนูนะคะ ในสุกี้นี่เราก็เลือกใช้แบบ ไส้กรอกชีสแล้วก็ไส้กรอกไก่แฮมนะคะ เพื่อจะได้แบบเข้ากับสุกี้นะคะ น้ำเดือดฝุดๆ แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีเต้าหู้ไข่เยิ้มๆ อร่อยมาก ขอบอก เมนูนี้เรากินประจำนะคะ สุกี้กินยังไงก็ไม่อ้วนนะคะ เพราะมันไม่มีไขมันนะคะ ลองไปหาซื้อแล้วก็มาทำทานกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่จาก AFM หาซื้อได้แล้วที่แมคโครทุกสาขานะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมร่วมสนุกในการ ลุ้นรางวัลหม้อทอดมากถึง สามสิบ ใบ แล้วก็ร่วมลุ้นรางวัลอีกมากมายนะคะ มูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท อย่าลืมไปหาซื้อนะคะ บ๊ายบาย